เรื่องเล่าผีปอบเรื่องนี้นะครับ เป็นหนึ่งในเรื่องราวพื้นบ้านนะครับที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อโบราณ โดยเฉพาะทางภาคอีสานของไทยนะครับ ซึ่งมีการเล่าสืบขานกันมาต่อหลายชั่วอายุคน เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบที่ได้สิงสู่อยู่ในร่างของมนุษย์นะครับ มักก่อให้เกิดเหตุการณ์อาถรรพ์ลึกลับต่างๆ และเรื่องน่าสะพรึงกลัวในหมู่บ้าน เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีปอบนี้นะครับ จะพาไปสำรวจเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ความลี้ลับในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ ที่ห่างไกลมากๆในชนบทภาคอีสานนะครับ เรื่องนี้เนี่ยขอตั้งชื่อว่าผีปอบแห่งบ้านหนองโสนนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ณ หมู่บ้านหนองโสนนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ที่อยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ เป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ เทวดาฟ้าดินเป็นอย่างมากนะครับ ทุกบ้านเนี่ยจะต้องมีศาลผีบ้านผีเรือน และมีการบูชาผีปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษนะครับ เพื่อปกปักรักษาคนในบ้านเจ้าของบ้านเนี่ยให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายและอาถรรพ์ทั้งปวงนะครับ แต่ก็มีเหตุการณ์ลึกลับนะครับ ที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยต้องตกอยู่ในความหวาดกลัว หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีหญิงชราคนหนึ่งที่มีชื่อว่าย่าทอง ซึ่งเป็นหญิงที่อายุสูงมากๆแล้วนะครับ อาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมเล็กๆแห่งหนึ่งริมป่า ย่าทองเนี่ยเป็นคนที่ชาวบ้านเนี่ยให้ความเคารพ เพราะว่าย่าทองเนี่ยเก่งเรื่องการปรุงยาและสมุนไพร ชาวบ้านเนี่ยมักจะมาขอความช่วยเหลือจากย่าทอง ถ้าหากว่ามีใครป่วย หรือมีใครเป็นอะไร เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างห่างไกลจากความเจริญและการแพทย์สมัยใหม่เป็นอย่างมาก ซึ่งก็มีข่าวลือออกมาเหมือนกันว่าย่าทองเนี่ยเป็นคนที่มีวิชาอาคม และอาจจะเป็นผีปอบที่คอยกินเครื่องในสัตว์และมนุษย์ในยามค่ำคืนในหมู่บ้านแห่งนี้ มีมีอยู่วันหนึ่ง มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน หลายๆบ้านเนี่ยเริ่มพบว่าสัตว์เลี้ยงของพวกเขาเนี่ยได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย หรือในบางครั้งชาวบ้านบางคนเนี่ยก็ได้พบศพของสัตว์ที่ถูกกินเครื่องในไปจนเกลี้ยง เหลือเพียงแต่ซากภายนอกที่น่าสยดสยองมากๆ ชาวบ้านเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติ เป็นอาถรรพ์ เป็นอาเพศเกิดขึ้นในหมู่บ้าน และพวกเขาเนี่ยก็สงสัยแล้วว่าสิ่งสิ่งนี้ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ทั่วไป อาจจะเป็นฝีมือของผีปอบ ชาวบ้านเนี่ยเริ่มจับตามองย่าทอง ด้วยความที่ว่าย่าทองเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้กับป่าและมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างแปลกประหลาด มีหลายครั้งที่ย่าเนี่ยออกไปนอกบ้านยามค่ำคืน โดยไม่มีใครรู้ว่าออกไปทำไมดึกดึกดื่นดื่น และมีอยู่คืนหนึ่ง เมื่อพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านที่แอบเฝ้าดูย่าทองเนี่ยก็ได้เห็นเธอออกจากบ้านพร้อมกับท่าทางที่แปลกๆ จากนั้นเนี่ยเธอก็หายเข้าไปในป่าลึก ทำให้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเกิดความหวาดกลัว ว่าจะโดนอาถรรพ์อาเพศเป็นอย่างมาก ในวันถัดมาชาวบ้านที่เริ่มสงสัยเนี่ยก็เข้ามาสอบถามย่าทอง แต่ย่าทองก็ปฏิเสธทุกคำถาม อ้างว่าเธอเนี่ยไปเก็บสมุนไพรในป่าเพื่อมาปรุงยาให้ชาวบ้านไง แต่คำปฏิเสธนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเชื่อถือหรือหายสงสัยเลย ยิ่งเวลาผ่านไปความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงของคนในหมู่บ้านก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆและมากขึ้นสะสมในทุกๆวัน แล้วมีชาวบ้านบางคนเนี่ยเริ่มป่วยเริ่มโดนอาถรรพ์จากผีปอบด้วยอาการที่ประหลาด บางคนเนี่ยรู้สึกเหมือนในร่างกายของเขาเนี่ยมีบางอย่างเคลื่อนตัวอยู่ภายในร่างกาย พวกเขาเนี่ยปวดท้องและอาเจียนเป็นเลือด ซึ่งไม่สามารถหาสาเหตุได้ ทำให้ชาวบ้านเนี่ยตื่นตระหนกตกใจมากๆ และเชื่อว่าผีปอบเนี่ยกำลังกัดกินเครื่องในของพวกเขาจากภายใน ซึ่งเมื่อชาวบ้านเนี่ยเริ่มทนไม่ไหวอีกต่อไป ในที่สุดพวกเขาเนี่ยจึงตัดสินใจที่จะไปหาหมอผีจัดพิธีขับไล่ผีปอบ พวกเขาเนี่ยได้เดินทางไปเสาะแสวงหาหมอผีที่มีชื่อเสียงมาจากหมู่บ้านข้างเคียง เพื่อมาทำพิธีสืบหาว่าใครคือปอบที่แฝงตัวเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อหมอผีมาถึงเนี่ยหมอผีเขาก็มีวิชาอาคมมี sixth sense ของเขา เขาก็รู้สึกได้เลยว่าผีปอบที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มีอาคมอันแก่กล้าและไม่ธรรมดาเลย เขาเนี่ยรู้ว่าอาเพศเนี่ยเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้านนี้มาสักระยะหนึ่ง หากปล่อยไว้คนในหมู่บ้านนี้จะต้องเกิดอันตรายและมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นไม่หยุดอย่างแน่นอน บางทีหมู่บ้านนี้อาจจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างเพราะชาวบ้าน สิ้นชีวิตหมดเพราะผีปอบก็ได้ เขาจึงเริ่มทำพิธีที่กลางลานหมู่บ้าน หาฤกษ์หายาม ตั้งโต๊ะบูชาและมีการเผาธูปเทียน หมอผีใช้วิชาอาคมที่เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ จนทำให้ปรากฏร่องรอยของผีปอบขึ้นกลางพิธี เขาเนี่ยได้ชี้นิ้วไปที่ย่าทองและประกาศว่าเธอนั่นแหละคือผีปอบที่คอยกินเครื่องในชาวบ้าน ย่าทองเนี่ยเมื่อถูกกล่าวหาก็ได้ปฏิเสธอย่างเสียงแข็งและดุดัน แต่ด้วยแรงกดดันจากชาวบ้านเนี่ยที่ไม่เชื่อคำปฏิเสธของแก และเกรงกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นจะมาเกิดกับตัวเอง พวกเขาเนี่ยได้ตัดสินใจไล่ย่าทองออกจากนอกหมู่บ้าน ในคืนนั้นย่าทองเนี่ยถูกบังคับให้ออกจากหมู่บ้านไป พร้อมกับคำสาปแช่งจากชาวบ้านที่โกรธแค้น ซึ่งย่าทองเนี่ยถึงแม้จะมีฤทธิ์มาก แต่ก็ยังอยู่ในกายมนุษย์ ดังนั้นเนี่ยไม่สามารถสู้กับคนจำนวนมากได้ จึงออกจากหมู่บ้านไป หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ความสงบเนี่ยก็กลับมาคืนสู่หมู่บ้านแห่งนี้ ไม่มีใครป่วยประหลาดประหลาดแบบคนโดนอาถรรพ์หรือสัตว์เลี้ยงหายไปหรือถูกกินเครื่องในอีกเลย แต่บางคนเนี่ยก็ยังเล่ามาว่าในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงจะมีเสียงลึกลับที่น่าหวาดกลัวที่น่าสะพรึงกลัวเนี่ยดังออกมาจากป่าที่อยู่รอบหมู่บ้าน นั้นเป็นเสียงหัวเราะของหญิงชราคล้ายย่าทอง บางคนเนี่ยกล่าวว่าเป็นเสียงของย่าทองที่ได้กลายเป็นผีปอบเต็มตัวแล้ว และคอยวนเวียนอยู่ในป่าเพื่อที่จะฝึกวิชาสั่งสมวิชาอาคม เพื่อรอคอยวันที่จะกลับมาแก้แค้นชาวบ้านอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีวิญญาณก็สามารถส่งเรื่องเล่ามาให้ผมเล่าได้นะครับ หรือเห็นว่าคลิปนี้มีข้อตำหนิติเตียนอย่างไรช่วยพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องผีเรื่องลี้ลับนะครับ ก็สุดท้ายหากเพื่อนๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ บูชาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่องนะโมสามจบสวดเวสสะปุสะนะครับ ขอพรต่อท่านให้รุ่งเรืองร่ำรวยพ้นเคราะห์พ้นภัย สวัสดีครับ